เอาละครับผม สวัสดีเหล่าผู้ชมที่โคตรจะคาวีแลนด์ซัมกันเลยนะครับ อยู่กับผม Fubukimaru กับรายการที่สุดแสนจะเค็มปีทุกวันไหนเวลาไหนก็เรื่องผมกับรายการ เกิดมาเกลือ ครับผม โอเค อี พี ที่ สิบหก ละสำหรับรายการนี้ และวันนี้เราก็อยู่กับเกม Blue Archive ซึ่งตอนนี้ตัวเกมก็ครบรอบ สาม ปีเป็นที่เรียบร้อยละ ถือว่าเดินทางมาไกลพอสมควร แต่ผมเพิ่งเล่นได้ปีกว่าเองนะ วันนี้ผมจะมาเปิดกาชาหา Kyoyama Kazusa แงวดำสายโหดประจำชมรมขนมหวานแห่งทรินิตี้ในร่างนักดนตรี นอกจากนี้ก็ยังมี Ibaragi Yoshimi สาวซึนประจำชมรมขนมหวานแห่งทรินิตี้ในร่างนักดนตรีเช่นกัน ซึ่งใน อี พี นี้ผมก็จะมาเปิดหาทั้งสองตัวเลย สองตัวนี้เป็นตัว limited ทั้งคู่นะ ไม่ใช่ตัวถาวรเด้อ ใครที่เป็นสายสะสมต้องรีบเปิดรีบหาเลย ไม่งั้นก็รอ rerun ยาวเลยนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าปีไหน แต่ยาวแน่บอกก่อน เอาละเอาละไม่พูดเยอะดีกว่าคนดูน่าจะเริ่มด่าผมในใจละ พูดเยอะอยู่นั่นละ กูลุ้นรอมึงจะแข็งหมดละ ไปไปไป ไปหน้าตู้กาชากันเลยดีกว่า let's go โอเค อยู่หน้าตู้กาชากันที่เรียบร้อยละ มีอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบแปด เพชร เริ่มจากแงวดำ Kazusa ก่อนเลย มาดูกันว่าจะได้ก่อน สองร้อย โลหรือเปล่า ถ้าได้ก่อน สองร้อย โลนี่ก็จะเปิดหา Yoshimi ต่อเลยนะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ Kazusa ตัวเดียวละ จบ ไปเฮ้ยมีตั๋วฟรีด้วยอะ อะไรวะ อู้สี่ใบ เอาเรื่อง มา สมหวังหรือสาหัสให้อาโรน่าทำนายกัน ไป สิบโลแรก ฮึบ นี่มาละอาโรน่า เฮ้ย เชี่ยลุงแตก ลุงแตก เฮ้ย สิบโลแรกลุงแตก เจ็ดแม่ ไหน โอเค ทำไมเซ็นอะไรไม่ติดเลยวะ อ้าว ชิบหาย อ่ะ กูจะบ้า อะไรเนี่ย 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 กูเซ็นอะไรไม่ติดเลย
Five minutes later.
ไอ้กูเปิดไปเนี่ย อ่ะ ติดละ ติดละ โอ้ เอาโลที่สองด้วย
試練が怖い時、苦難に負けそうな時、
โอเค
私が一緒に立ち向かってあげまし。
สคริปต์เลย ปึ๊บ เฮ้ย ตัวใหม่ด้วย ชึบ อ่า ไอสัตว์ เล่นกูแล้ว <laughs>
夏、
โอ้ยกู
海、楽しみでいっぱいですね、先生。あ、も、もちろん、修行も忘れていませんよ。
เบิ้มแต่ว่ากูไม่ได้ต้องการไง <laughs> โอ้จบแล้วนุดเลดแม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ยอุตส่าห์แบบดีใจลุ้งแตกก่อนเพื่อนเลยโอ้เว้ยเอ้ยไปโลที่ยี่สิบหวังว่าลุงจะแตกอีกนะไอ้เหี้ย โอ้ยกูเฉียด
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。はじめまして。
ไปสามสิบเออไอ้เหี้ยเอ้ย
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
ไปสี่สิบตัวฟรีหมดละเอืออะไรวะเนี่ย
美食研究会のあかりです。これから一緒に美味しいものを食べに行きましょうか。
มาละเข้าเนื้อละห้าสิบเว้ยโอ้ยนี่ทองเยอะจัด
ご主人様と一緒に
แต่กูอยากได้อยากได้ลุงไง
楽しい一日を始めちゃおう。
ไอ้เหี้ยเอาทองมาทำเหี้ยอะไรเยอะแยะหกสิบอ่าหกสิบก็ยังไม่ออก
自警団任務の延長ですね。トリニティの安全のためならいくらでも協力します。
กูเขียดเจ็ดสิบมาเฮ้อะมาหน่อยไอสัตว์เออขาวจั๊วไอ้เหี้ยขาวจั๊วเลย
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
แปดสิบแล้วแปดสิบแล้วมาหน่อยเออมันต้องอย่างงี้ K Z Z มาโว้ยมาโว้ย
ごきげんよ
สคริปต์ เออ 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 มาแล้ว <laughs>
う。ボーカルか。ま、こうなった以上頑張るよ。よろしくね、先生。
แจแมวมึงไม่ได้นับด้วยตะกี้เท่าไหร่วะ โอ้ย ได้มาละคาซุสะนักดนตรีไอ้นี่เขียนวงดนตรี โอเค เราก็ไปหน้าตู้โยชิมิต่อกันเลย โอเค เงาดำผ่านไปละ ต่อไปก็สาวซึนต่อนะ อ่า เปิดไปแล้วแปดสิบใช่ไหม ต่อไปก็เก้าสิบ go ชึบ ไอสัตว์ ไม่รู้ แต่คลิปแม่ง เซ็นไม่ติดอีกแหละ เซ็นไม่ติดอีกแหละ อะไรเนี่ย
Seven hours later.
อืม เซ็นติดละ แม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย
試練が怖い時、
โอ้ย
苦難に負けそうな時、私が一緒に立ち向かってあげましょう。
โอ้ย โอ้ย นอ ไป เก้าสิบก็ยังไม่ออก เอ๊ะ ต่อไปก็หนึ่งร้อยละ อื้อไม่ออก เล่นกูอีกแหละ อือหือฝากาวทองหนึ่งด้วย เวน
ミレニアムサイエンススクール所属、音瀬小玉。先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
ไปร้อยสิบ ออกในเฮ้ยร้อยสิบอ่ะ โอ้ย ป้า กูเขียนตัว F บิดเบี้ยวด้วย อืม อีกแล้ว ฟ้าเก้าทองหนึ่งอีกแล้ว
あの、私が来てもよかったんでしょうか。邪魔だと思いましたら、
กูกลัวมันจะถึงสองร้อยอ่ะประเด็น
いつでもおっしゃってください。
ร้อยยี่สิบแล้วนะ เออ ขาวจั๊วะ เฮ้ย ลุงแตก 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 อู้โลท้ายเลย เย้
本の中の物語のよう。
สคริปต์สคริปต์
Hold up. Wait a minute.
เอาเอา อะไรวะ เฮ้ย what เฮ้ย เอ้ย
期待していいから。いや、期待して。私の演奏。
ไอ้เหี้ยอะไรวะตะกี้ มันไม่อะไรวะมันไอ้เหี้ย กูพูดไม่ถูกเลยกูพูดไม่ถูกเลยไอ้เหี้ยอะไรวะคือไอ้นี่ไงอะไรนะตะเกียมันควรจะขึ้นเป็นสีลุงใช่ปะแต่มันขึ้นเป็นใบฟ้าเว้ยขึ้นเป็นใบฟ้าพอไอ้เหี้ยหายหมดเลยพื้นหลัง background โลโก้โรงเรียนไอ้หายหมด เออแต่ก็ดีที่ได้หน้าตู้มาละโอเค ไปไปหน้าสรุปผลกันเลยดีกว่า โอเคผลสรุปของเกิดมาเกลือ อี พี นี้นะครับเสียไปหนึ่งร้อยยี่สิบโลได้คาซุสะโลที่เจ็ดสิบสี่แล้วก็ได้โยชิมิโรที่หนึ่งร้อยยี่สิบโรสุดท้ายพอดีนะก็โอเค ใช้ได้ดีกว่าไปจบที่สองร้อยอ่ะก็เหลือเพชรอยู่ หนึ่งหมื่นสามร้อยสามสิบแปด เพชรก็ผมจะเก็บไว้เปิดตู้หน้านะ และที่ผมจะเปิดหาต่อในเกม Blue Archive ก็น่าจะเป็นตู้โมโมอิกับมิโดริฝาแฝดตระกูลไซบะประจำชมรมนักพัฒนาเกมแห่งมิเลเนียมในร่างชุด maid คาดว่าน่าจะมาในวันที่สิบเก้าธันวานะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ซึ่งในเกิดมาเกลือ อี พี แรก อี พี แรกๆเลยนะผมได้เปิดหาอาริสึในร่างชุด maid มาละแล้วก็มียูสึในร่างชุด maid ที่เขาแจกฟรีในกิจกรรมอีกก็ขาดแค่แฝดสองคนนี้แหละก็จะครบตีละรอดูกันได้แหละโอเคไม่มีอะไรละเราก็พาน้องคาซุสะไปปิดรายการกันเลยดีกว่าครับ โอเคเป็นไงบ้างครับกับเกิดมาเกลือ อี พี ที่สิบหกนี้ถ้าคุณชอบที่ได้เห็นผมสมหวังหรือสามวันนี้อีกรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Fubukimaru ของผมเนี่ยนะครับส่วนใครไม่ชอบก็ dislike ได้ไม่ว่ากันแต่อย่า report ก็พอ สำหรับเกิดมาเกลือ อี พี หน้าเราจะมาเปิดกาชาเกมไหนเปิดกาชาตู้อะไรอย่าลืมมารอด้วยการจะแข่งได้อีกนะครับโอเค ได้เวลา
Throwing flashbang.
世界に響いた小さな願いは新しいフレーズになる。変わってく。